ในวิดีโอนี้เราจะมาดูการติดตั้งและการเดินสาย Power Optimiser Solar Edge มี Power Optimiser หลากหลายรุ่นเพื่อรองรับแผงโซลาร์เซลล์ที่มีหลายขนาดและค่าทางไฟฟ้าต่างๆที่หลากหลาย หนึ่งในสิ่งสำคัญเมื่อติดตั้ง Power Optimiser แบบติดตั้งบนราง คือต้องแน่ใจว่ามีช่องว่างรอบ Power Optimiser อย่างน้อย สิบ มิลลิเมตร เพื่อการไหลเวียนของอากาศ และทำให้ Power Optimiser เย็น ให้แน่ใจว่าได้ใช้น็อตหัวหกเหลี่ยมสแตนเลสสตีลพร้อมแหวนรองขนาด เอ็ม หก หรือ เอ็ม แปด เพื่อยึดและติดตั้ง Solar Edge Optimiser บนราง ให้แน่ใจว่าได้ขันน็อตให้แน่นด้วยแรงบิดระหว่าง เก้าถึงสิบ นิวตันเมตร ขึ้นอยู่กับว่าเป็นสลักเกลียว เอ็ม หก หรือ เอ็ม แปด ตามลำดับ ให้แน่ใจว่าไม่ได้ใช้บล็อกลมหรือไขควงกระแทก เนื่องจากจะทำให้ Power Optimiser เสียหาย เมื่อคุณยึด Power Optimiser ทั้งหมดไว้ที่ราง ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว และสายเคเบิลอื่นๆทั้งหมดก็ถูกวางอย่างถูกต้องเช่นเดียวกับสายเคเบิลที่วิ่งกลับไปหาอินเวอร์เตอร์แล้ว คุณสามารถเชื่อมต่อ Power Optimiser เข้ากับแผงโซล่านั้นๆ และติดตั้งบนรางได้เลย ในขั้นตอนนี้ให้แน่ใจว่าได้บันทึกหรือสแกน คิว อาร์ Code ของ Power Optimiser แล้ว เพื่อให้เมื่อทำการจับคู่และ map Power Optimiser แต่ละตัว สามารถระบุได้อย่างถูกต้องผ่านแอปและ Portal Solar Edge